คลิปนี้จะมาสปอยซีรีส์ฝรั่ง เรื่อง ซิทาเดล หนังเปิดเรื่องมาในรถไฟที่กำลังวิ่งอยู่ ผู้หญิงชุดแดงหรือ นางเอก เดินชนกับชายคนหนึ่งในรถไฟ แล้วนางเอกก็เดินไปหาที่นั่ง ขณะที่นางเอกนั่งอยู่นางเอกก็แอบมองชายคนนั้น นางเอกได้ฉกกระเป๋าเงินมาจากชายคนนั้น เพราะชายคนนั้นเป็นเป้าหมายของเธอ นางเอกหยิบกระเป๋าเงินออกมาอ่านชื่อในกระเป๋า แล้วนางเอกก็ได้คุยกับพี่โล้นสมาชิกในทีมทางอุปกรณ์สื่อสาร นางเอกก็คุยกับพี่โล้นว่าเจอเป้าหมายแล้ว พี่โล้นก็บอกว่าเธอต้องไปเอากระเป๋าของเขามาให้ได้ เพราะในนั้นมียูเรเนียมอยู่ ขณะที่กำลังนั่งรอเป้าหมายเคลื่อนที่ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาหานางเอก แล้วมาขอนั่งด้วย ผู้ชายคนนี้ก็คือ พระเอก ขณะที่นางเอกกับพระเอกกำลังคุยกัน เป้าหมายก็เคลื่อนที่ไปอีกที่หนึ่งของรถไฟ พระเอกก็ลุกตามไปแต่นางเอกก็จับแขนเขาไว้แล้วดึงมาจูบแล้วบอกพระเอกว่าเป้าหมายมีบอดี้การ์ดกำลังมองอยู่ แล้วนางเอกกับพระเอกก็ตกลงกันว่านางเอกจะเป็นคนตามเป้าหมายไปเอง ส่วนพระเอกก็จัดการกับบอดี้การ์ด นางเอกก็ลุกขึ้นและเดินตามเป้าหมายไป แล้วสักพักบอดี้การ์ดของเป้าหมายก็เดินตามนางเอกไป และพระเอกก็เดินตามบอดี้การ์ดไปอีกที เมื่อบอดี้การ์ดใกล้ตามนางเอกทัน พระเอกที่เดินตามมาก็เรียกบอดี้การ์ดว่ามาคุยกันหน่อย แล้วพวกเขาก็สู้กันและเข้าไปสู้กันในห้องน้ำ ขณะที่พระเอกกับบอดี้การ์ดกำลังสู้กันอยู่ในห้องน้ำ นางเอกก็เดินตามไปทักคุยกับเป้าหมายว่า คุณทำกระเป๋าเงินตกไว้ ฉันเลยเอามาคืนให้ แล้วนางเอกก็ขอนั่งด้วยและคุยกันอย่างสนุกสนาน นางเอกก็เอาปืนจ่อเป้าหมาย เมื่อเป้าหมายตกใจเป้าหมายก็ถามนางเอกว่า เธอเป็นใคร นางเอกก็บอกเขาว่าเป็นสายลับซิทาเดล และนางเอกก็บอกให้เขาส่งกระเป๋ามา เป้าหมายก็หยิบกระเป๋าขึ้นมาเปิดให้นางเอกดู ว่าในกระเป๋านี้ไม่มียูเรเนียมหรอก ขณะเดียวกันนั้นพระเอกกับบอดี้การ์ดที่กำลังต่อสู้กันอยู่ในห้องน้ำ พระเอกก็ได้หยิบเศษกระจกมาแทงบอดี้การ์ด แล้วพระเอกก็ถีบบอดี้การ์ดทะลุกระจกรถไฟตกไป เมื่อพระเอกได้จัดการกับบอดี้การ์ดแล้ว พระเอกก็ได้ถามพี่หัวโล้น ว่า นางเอกอยู่ตรงไหน เมื่อพระเอกรู้พระเอกก็ไปช่วยนางเอกต่อ ตัดมาที่ นางเอกกำลังคุยกับเป้าหมายอยู่ เป้าหมายก็เอา ไอแพด ให้นางเอกดู ว่าพวกสายลับซิทาเดลกำลังโดนไล่ล่าฆ่ากวาดล้าง นางเอกเห็นก็ตกใจแล้วก็ถามว่า แกเป็นใคร แล้วเป้าหมาย ก็บอกว่าเขาคือแมนติคอร์ แล้วพวกแมนติคอร์ในรถไฟก็ฆ่าคนคนบริสุทธิ์แล้วยึดรถไฟไว้ เมื่อเป้าหมายกำลังจะฆ่านางเอก พระเอกก็ได้บุกเข้ามาช่วยนางเอกได้ทัน แล้วก็ต่างยิงและต่อสู้กัน ต่อสู้กันไปสักพัก นางเอกก็โดนยิงที่ขา พระเอกก็มายิงช่วยนางเอก แล้วนางเอกก็บอกพระเอกว่า พวกนี้มันพยายามจะทำลายซิทาเดล ขณะนั้นเป้าหมายที่ยังไม่ตายก็ได้กดระเบิดรถไฟ หวังเพื่อให้ตายกันทั้งหมด และเมื่อรถไฟระเบิด รถไฟก็ได้ตกลงไปในแม่น้ำ ตัดมาที่ พระเอกตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล และเขาก็จำอะไรไม่ได้เลยสักนิด หมอก็บอกกับพระเอกว่า มีเหตุการณ์รถไฟตกแม่น้ำทำให้คนตายกันหมด พบแต่พระเอกที่ยังไม่ตาย เลยมีคนเอามาส่งโรงพยาบาล ตัดมาที่ แปด ปีต่อมา พระเอกได้มีครอบครัวมีเมียและมีลูกสาวหนึ่งคน แล้วพวกเขาก็อยู่กันอย่างมีความสุข ต่อมาที่ พระเอกก็ได้ไปหาหมอจิตแพทย์ทุกวัน เพื่อต้องการให้หมอช่วยให้เขาจำอะไรได้บ้าง เพราะเขาจำอะไรในอดีตไม่ได้เลยสักอย่างเดียว ตัดมาที่ ท่านทูตหญิงได้เรียกหัวหน้า ซี ไอ เอ มา เพื่อให้เขาบอกที่ซ่อนของกล่องลับซิทาเดล เพื่อต้องการข้อมูลที่อยู่ในกล่องนั้น เมื่อท่านทูตหญิงได้ที่อยู่ของกล่องลับแล้ว ก็ได้โทรหาลูกน้องที่มีแฝดสองคนที่เป็นนักฆ่า ให้ไปเอากล่องลับมาให้ได้โดยเร็ว ตัดมาที่ พี่โล้นสมาชิกซิทาเดล ได้จับตัวประกันมาเพื่อจะรีดเอาข้อมูลสำคัญ เมื่อพวกตัวประกันไม่บอกข้อมูล พี่โล้นก็ทำการเล่นเกมใครตอบผิดตาย พวกตัวประกันก็โดนยิงตายไปจนเหลือคนสุดท้าย ตัวประกันคนนั้นก็เลยบอกข้อมูลลับให้กับพี่โล้น ขณะที่พี่โล้นกำลังวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาจากตัวประกันอยู่นั้น มือถือของเขาก็ส่งสัญญาณว่าเจอตัวสายลับซิทาเดลแล้ว ก็คือพระเอกนั้นเอง ตัดมาที่พระเอกกับเมียกำลังจะสวีทกันอยู่ พระเอกก็ได้เห็นภาพหน้านางเอกขึ้นมาชั่วขณะ แต่เขาก็ไม่รู้จักว่าคือใครกัน ทำให้เมียพระเอกถามว่าเป็นอะไรไป แล้วพระเอกกับเมียก็ไปกล่อมลูกสาวของพวกเขาและก็เข้านอนกัน ขณะที่พระเอกนอนไปได้สักพัก เขาก็นอนไม่หลับเลยออกไปที่ห้องเก็บของ แล้วเขาก็ไปดูของที่ติดตัวพระเอกมา ว่ามันคืออะไรทำไมถึงจำไม่ได้เลย ขณะนั้นเอง เมียของพระเอกก็โทรหาพระเอก ว่ามีคนบุกเข้ามาในบ้าน แล้วพระเอกรีบวิ่งไปดู พระเอกก็โดนพี่โล้นจับและบังคับให้ขึ้นรถไปกับพี่โล้นด่วน และเมื่อพระเอกและครอบครัวยอมขึ้นรถไปกับพี่โล้น พี่โล้นก็สั่งให้วางยานอนหลับพวกครอบครัวพระเอก แล้วก็ขับไปที่ซ่อนของพี่โล้น ตัดมาที่แฝดสองคนลูกน้องของท่านทูตก็ได้เจอกล่องลับซิทาเดล ก็เอากลับมาให้ท่านทูต ตัดมาที่ ท่านทูตกำลังให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่เมื่อสัมภาษณ์เสร็จ ก็มีคนมาบอกท่านทูตว่าแฝดสองคนเอากล่องลับซิทาเดลมาแล้ว แต่กำลังเร่งหาวิธีเปิดกล่องอยู่ ตัดมาที่พี่โล้นจับตัวพระเอกและครอบครัวมาถึงที่ฐานลับของพี่โล้น พี่โล้นก็ปล่อยตัวพระเอกและบอกว่าพวกเราเป็นพวกเดียวกัน คือสายลับซิทาเดล และส่งรูปในมือถือให้พระเอกดูว่าเราสนิทกันจริงๆ และบอกว่าพระเอกคือสายลับอันดับหนึ่งของซิทาเดลชื่อเมสันเคน แล้วพี่โล้นกับพระเอกก็คุยกันว่าซิทาเดล คืออะไรทำหน้าที่อะไรทำงานอะไรแบบไหน ทุกอย่างที่เกี่ยวกับซิทาเดลและตัวพระเอก ที่ชื่อเมสันเคน แล้วพี่โล้นก็เล่าให้พระเอกฟังว่าแปดปีก่อนเกิดอะไรขึ้นกับซิทาเดลและคนอื่นๆในองค์กร และคนที่ทำคือองค์กร แมนติคอร์ แล้วก็บอกว่าพวกนี้กำลังเอากล่องลับของเราไปและพยายามจะเปิดกล่องเพื่อจะเอาข้อมูลทั้งหมดของซิทาเดล เลยบอกให้พระเอกช่วยกับพี่โล้น ไปเอากล่องคืนมาให้ได้ พระเอกก็บอกว่าเขาไม่ใช่เมสันเคนเขาทำไมได้แน่ พี่โล้นก็เลยปามีดไปหาพระเอกอย่างเร็ว แล้วพระเอกก็รับมีดได้อย่างง่ายดาย จนตัวพระเอกเองยังงงว่าเขาทำได้อย่างไร พี่โล้นเลยบอกว่าเขาคือเมสันเคน และร่างกายยังทำงานได้แน่นอน แล้วพี่โล้นก็บอกว่านางเอกก็คือสายลับซิทาเดลอีกคนที่เก่ง แต่ไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เลยต้องไปเอากล่องลับนั้นมาหาคนในองค์กรที่หายไป ตัดมาที่ก่อนจบ อี พี หนึ่ง แปดปีก่อนตอนที่รถไฟระเบิด และตกในแม่น้ำ นางเอกก็ได้รอดขึ้นมาจากแม่น้ำได้ จบ อี พี หนึ่ง